แช่ยับยับน้ำแข็งจาก
เชียงใหม่
เชียงใหม่เชียงใหม่
เชียงใหม่ครับเชียงใหม่
มึงยังไม่จบไอ้สัส
ไม่กูไม่ได้พูดอะไรเลย
บอลกูอดใจไม่ไหวมันส่งมาอย่างนี้กูก็ต้องเล่นแบบมัน
ใช่ แบบผม
คนมันจะเลว
อดใจไม่ไหวอะเข้าใจปะ
ใช่
น้ำแข็งจาก
เฮ้ยเชียงใหม่เชียงใหม่กูไม่ได้ว่ะกูห้ามใจไม่ได้อะบ้อล
โอ
เราจะแกล้งไอปอนเดี๋ยวผมจะชวนมาเล่น ROV แบบธรรมดานี่แหละแต่ว่าเกมนี้ทั้งเกมเราจะพูดถึงแต่แบบเชียงใหม่ทั้งเกมเลย
กูต้องอยู่ด้วยเหรอ
ใช่พี่ก็ต้องแบบพาเข้าเรื่อง
อ่าโอเคจัดไป
วอกแวกวอกแวกนิดนิดหน่อยหน่อยเราสองคนไง
แล้วถ้ามันออกดิสคือเกมจบเลยนะไอ้คลิปจบไม่ใช่เหรอ
ไอ้มันไม่ออกมันไม่ออกพี่เชื่อผมดิผมรู้อยู่แล้วอยู่กับมันมานาน
อ่าโอเคจัดไป
คนที่แชมป์
ผมผมอยากเล่นคาราโน่ครับ
ชนะลมเข้าเพื่อนเสียงลมแรงเหมือนอยู่เชียงใหม่
เฮ้ย
เลยอันนี้เรื่องจริงพี่
เชียงใหม่ลมแรงกู confirm บนเขาบนเขาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ทั้งบนเขาทั้งบนเครื่องบิน
กูไม่น่าเข้าดิสนี้มาเลยไอ้สัตว์เปิดลำโพงก็ไม่ได้ด้วยนะ
เอาผมรอผมรอเกมมันหายหมุนพี่แล้วผมกด
น้องแว่นกดครับน้องแว่นครับกดครับ
ไอ้เหี้ยเป็นเป็นงานตา
ไอแว่น
เอ้ยอันตีอมตะไปเลยไหมกูอยากเล่นนะ
ไม่อีกคนเขาไม่รู้พี่อีกคนเขาใครก็ไม่รู้อาจจะเป็นคนที่พี่ปอนไปหาก็ได้
เชียงใหม่เวสเชียงใหม่เวสเชียงราย
สามวัน
เออ
สามวันสองคืนที่เชียงใหม่
เออ ทั้งคู่ทั้งคู่
ยังตาตึงพี่เสมอนะปอนน้องเลิฟ
ยังนะ
<laughs>
ยังนะยังไม่สงสารกูอีกแม่งคลิปนั้นที่ลงไปเชียงใหม่ทั้งคลิปกูทะเลาะกันทั้งวันเลยสัตว์รู้ปะเนี่ย
เอาพี่ก็หัดยอมรับเรื่องจริงซะบ้างพี่ปอน
ไอ้เหี้ย อะไรเด้ง ไม่ไม่เด้งเด้งเด้ง
<laughs>
เชียงใหม่มันหนาวดังนั้นเราก็จะเล่นตัวหนาวหนาวอย่างเช่นเตี้ยวเซียนแช่แข็ง
อ๋อ
จัดไป
ใช่ครับ
แป๊บแป๊บเด้งเดี๋ยวเขาเขาเขาขอเล่นเกมไก่พวกนี้แป๊บไม่มีอะไรเด้งเล่นเกม
เราต้องเล่นตัวที่มันหนาว ดูดิพี่ไม่ไม่รับความจริง
รวมทีมสาวเหนือใช่ไหมย่าคอนเทนต์รวมทีมสาวเหนืออ๋อโอ
ใช่พี่ใช่
โอ้ยเหยียดแม่
เค
ผลไม้ร่วงเลยกูไอ้สัส
มึงอย่าเลิกลักถ้าไม่จริงมึงก็อย่าเลิกลัก
ถ้าสมมติว่าไอปอนมาอ่านแล้วมันลงช่องมันนะผมว่าล้านวิว
พี่ใช่
เออบอลคอนเทนต์
รวมทีมอะไรนะพี่สาวเหนือแล้วมันจะมีตัวอะไรบ้างอะ
รวมทีมสาวเหนือหนึ่งสาว
นะ
อากาศหนาวๆไง
เชียงใหม่
เอ
แต่งตัวหนาว
สองสาวเชียงราย
้ยอย่าเล่นไอ้สัส
<laughs> เชียงใหม่
มึงไม่รู้หรอกในระหว่างที่มึงกำลังหัวเราะกิ๊กกิ๊กกับคำว่าเชียงใหม่กูทุกข์ขนาดไหนมึงไม่เข้าใจ
ใช่พี่ใช่ใช่ใช่
โอ้ยอะไรวะ
ขึ้นมาขึ้นมาดีดดีดดีดอู้ข้างบนนี่มันหนาวจังเลย
เหมือนหนาวเหมือนเชียงใหม่ไหมพี่
มึงก็โยงไปได้น้อย
หนาวเหมือนดอยสุเทพใช่ไหมย่า
<laughs>
ไอ้นั่นน่ะเกินดอยสุเทพมาเกินไป
เฮ้ย
เมื่อก่อนกูไม่น่าเล่นพีบีกับมึงเลยยัดแม่จะได้ไม่ต้องรู้จักคนแบบมึงไงย่า
เต็นท์ที่มึงเช่านี่เท่าไหร่วะเพื่อน
พ่อมึงเต็มเจ้าแม่ง
มึงคาเต็นท์เลยเหรอ ไอ้ปอน
คืนนั้นลมมันแรงหรือเต็นท์กระพือวะ
กูปิดไอ้เหี้ยนี่ไม่พูดเรื่อย
น่าจะลมแรงนะพี่
ดอยสุเทพลมแรงดอยสุเทพลมแรง
อ๋อก็ว่าทำไมเต็นท์มันเต็นท์มัน
พูดไปเรื่อย
เออ
สั่นสั่น
มึงนี่รู้ดีรู้ดีกว่ากูอีกเนาะ
<laughs> อยู่เต็นท์ข้างๆย่าบอกกูอยู่เต็นท์ข้างๆกูรู้
อยู่เต็นท์ข้าง
ๆ
พี่ยา
แป๊บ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 ไปซื้อน้ำแข็งอยู่
อ๋อไป
ซื้อน้ำแข็งไอ้
ซื้อซื้อไปฝากใครอ่ะพี่
มาแล้วมาแล้วไม่มันไกลไง
มึงปล่อยมันไปสิ
มันไกลไงพี่คิดสภาพคนใต้คนหนึ่งอ่ะพี่ขึ้นไปซื้อน้ำ
อ๋อ
เออ
แข็งที่เชียงใหม่มันจะไป
จริงปะเนี่ย
โอ
มัน้ไปยากลำบาก
ซื้อจากซื้อจากคนที่พี่ปอนรู้จักใช่ไหมพี่
เออ
เออแล้วแต่มึงเลยยัดแม่กูขี้เกียจเถียงแล้วกูเหนื่อยแล้ว
ปอนถึงขนาดขั้นแบบแหวกโควิดเพื่อไปเชียงใหม่เลยใช่ไหมปอน
ไม่พี่ก็
เออ
มึงเนี่ย
โควิดก็เอาไม่อยู่คนเนี้ย
ไม่กลัวเลยนะ เอาเขาไม่อยู่จริงโควิดเนี่ย
ต่อให้เชียงใหม่จะเป็นประเทศที่สีแดงแค่ไหนเขาก็
อืม
อ่ะ
จะจะเดินข้ามพรมแดนไปให้ได้
เออ
ไม่ไปไม่ได้ไปจริงจริงไปตามไม่ชนะโอ้
ไม่ต้องโพสต์สิบบาท
เอ้าบอกว่าตามกูเฉยกูไม่ได้พูดสักคำไอ้สัตว์เลย
แล้วแล้วแบบไลท์หนึ่งหมื่น
<clears throat> ไม่ได้ไปเลยไม่เคยไปเลยแล้วคนอย่างปอนจะไปเชียงใหม่ได้ไงไม่กล้าไปเป็นยังไงหรอที่รัก
อืม
โอ้พี่พูดมาได้
อืม
แม่ถ้าพี่ไออยู่ใกล้ๆกูนะกูจะต่อยให้ยับเลยสัส
ดีๆปอน
ไม่ใช่ อย่างเดียวเลยี
ดๆปอน
ปอน
แม่ง
มึงเอามือข้างขวาเนี่ยไปแตะออกข้างซ้ายไว้เหมือนไททันแล้วมึงจงพูดความจริงมาซะ
มือข้างขวากับข้างซ้ายกูจะพนมมือแล้วนะตอนนี้มึงเห็นมึงรู้ไปไหนไอ้เหี้ย
สิบนิ้วพนมแล้วก้มลงกราบ
เธอไม่เธอฟังเขามันแค่เล่นมันไม่ไม่มีอะไรจริง
เรื่องจริงพี่พี่ก็ต้องยอมรับ
มันแค่แบบว่าเล่นให้ดูแบบเออ
อืมปอน
พี่เป็น
นั่นแหละ
ไม่เอาไม่ไม่
ลูกผู้ชายหรือเปล่า
ไอปอนไอปอน
ฟ้าผ่านะปอนพูดโกหกอ่ะ
ไม่จริงไอ้
ฟ้าผ่านะ
ปอนน่า
ที่เธอเห็น
ปอนน่าจะเคยฟังเพลงนี้นะความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
ไม่ไอ้ที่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  ที่เธอเห็นเขากอดหัวใจผู้หญิงอ่ะไอ้นั่นอ่ะเขาคือมันแค่ฟุกเขาอยู่เชียงใหม่พอดีแค่นั้นมันฟุกจริง
อ๋อแต่มันยัง
อันไหนบอกไม่เคยไปเชียงใหม่
ไม่จริง
ไหนบอกไม่เคยไปเชียงใหม่
เออแล้วแต่แล้วแต่
มึงเริ่มหลุดแล้วนะปอน เริ่มหลุดมาทีเดียวนะ
อย่าซ้ำดิกูกำลังคิดอยู่กูเบื่อจังว่าเข้ามาแล้วมีคนซ้ำนี่ไม่ช่วยสักคนหนึ่ง
เอาผมช่วยพี่ก็ได้
ไม่เหมือนเนี่ยนิ่งๆเลยอะไรติงติงใจเย็นเดี๋ยวเขาขอใช้สมาธิในการเล่นเกมนะ
ขอไซส์ขอไซส์จะไซส์นะ
ไซส์อะไรก่อนปอน
ติด
โอ
ไซส์
นิสัยติด
้ย
อะไร
ติดนิสัยมาจากไหนครับเนี่ย
โอ้ยสัตว์โอ้ยพวกมึงอยู่ด้วยกันได้ทุกคนเลยนะไอ้สัตว์
โอ้
ไอปอน
แม่ง
โห
ปอน
อืมอะไร
กระจูมึงงอกใหม่ได้ปะ
จูเข้าไปได้ปะ
มีมีแววโดนตัดว่ะปอน
มีแววโดน
พูดไป
มีแววโดน
ตัด
เรื่อย
เฉือนว่ะ
ไอปอนตอนที่
มึงนี่
ไอตอนที่รัฐบาลออกไอสนับสนุนให้ไปเที่ยวมึงไป
โอ้แม่งดิสัตว์
ซื้อซื้อตั๋ว
ไม่กูแค่
ด้วยรายการ
ไม่กูแค่เกินกูแค่เกินกูแค่เกินมึงมึงไปเที่ยวไหน
คนละครึ่งด้วย
ไม่อยากไปไหนแต่อยากกลับมาหาแฟนคิดถึงแฟน
เอ้ย
โอ้
แฟนถาม
เอ้ยไม่ใช่มึงบอกบอกกูงี้ไม่ใช่เหรอว่ามึงไปซื้อตั๋วโครงการคนละครึ่งอ่ะตั๋วไปเชียงใหม่อ่ะจ่ายครึ่งเดียวนะ
โอ้ย
พี่ปอนปอน
จ่ายครึ่งเดียวด้วย
จ่ายครึ่งเดียวไปเชียงใหม่อ่ะปอน
อุ้ย
มึงบอกกูอย่างเงี้ย
ไม่อย่างกับพูดตามบทละครเลยนะพวกมึงมีใช่ไหมกรอกันเป็นกรอนใช่สัตว์
<laughs>
กูจะช่วยมันยังไงวะสภาพ
พี่ปอนตายแล้วพี่
อ๋อเอเชียโทรมาบอกว่า confirm ตั๋วที่ไปเชียงใหม่แล้วนะครับ
เฮ้ยสมมุติบาทเอาว่า
เออ พี่ปอนดีใจด้วยพี่
ไอ้ปอนเงียบไปแล้วพี่มันฆ่าผมแน่มันฆ่าผมแน่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใช่เหรอ
โอ้ยโอ้ย
ปอนขอโทษ
โอ้ย
กูขอโทษด้วยกูไม่ตั้งใจ
เออผมผมก็ตามน้ำพี่ย่า
เออ
ปอนเพื่อน love
เฮียย่าส่งมากูก็ส่งตาม
ผมก็ตามน้ำพี่ย่าหมดเลยใช่ไหมพี่ไอ้
กูไม่ตั้งใจหวังว่ามึงจะให้อภัยกูเสมอนะปอนน้องรัก
ไอ้สัตว์
ตัวโคตรไว
ปอนเพื่อน love แช่ยับยับ น้ำแข็งจาก
เชียงใหม่
เชียงใหม่เชียงใหม่
เชียงใหม่ครับเชียงใหม่
มึงยังไม่จบไอ้สัส
ไม่กูไม่ได้พูดอะไรเลย
บอลกูอดใจไม่ไหวมันส่งมาอย่างนี้กูก็ต้องเล่นแบบมัน
ใช่ แบบผม
คนมันจะเลว
อดใจไม่ไหวอะเข้าใจปะ
ใช่
น้ำแข็งจาก
มัน
เฮ้ยเชียงใหม่เชียงใหม่ไม่ไม่ได้ว่ะห้ามใจไม่ได้อะป้อน
โอ ไอ้ก็พูดคำว่าเชียงใหม่เหรอพี่
มึงส่งมา โอ้
อืม
ย
แม่เอ้ยคุณเหนื่อย
ไอ
ไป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 
ไอปอนถ้ามึงอันติแล้วบอกด้วยถ้ามึงถ้ามึงอันติแล้วบอกด้วย
คิดดันคิดดันคิดเลยดันคิดเลย
อ่า ไอเตียวไอ้นี่ตัวเตรียมเอาเราอยู่พยายาม
ไปไป
เออ
ถอยหน่อยมันอยู่ในน่ะไปเอาไปเอาแล้ว
โอ้มันไม่ให้เตะอะ ผมเกลียด
ดูดูเทลกูโดนไล่แล้ว
ชิบหายถอยถอยถอยอันตีหนีเลยหนีหนีหนีไม่ใช่มึงพุ่งเข้าไปกูบอกให้มึงหนีก่อน
มันมีก่อเกิดมันมีก่อเกิดสามสองหนึ่งเกิดแล้วเกิดแล้วโดนแช่
ไม่ไม่ได้แล้ว
แช่ทันแตก
ไอ้อันเตะอันเตะแล้วตีป้อมตีป้อม
แทงป้อมมาแล้วเอาป้อมเอาป้อมกูแทงป้อมอยู่เอาป้อม
เดี๋ยวกูตีให้เดี๋ยวกูตีเองเดี๋ยวกูตีเอง
เออมันโดนล้วงเออมันโดนล้วงเยอะ
ตีเองเดี๋ยวกูตีให้เอง
สวย
พลังแห่งเชียงใหม่
เกมชนะดีไปทางเชียงใหม่พ่อ
ภาคภาคเหนือรวมตัวไงพี่
อืมกูเหนื่อย
ขาวไหมขาวไหม
พวกมึง
เอ็ม วี พี ขาวไหม
skin ใหม่อย่างขาวเลย
เธอใจ ไม่เธอไม่เคยไปเชียงใหม่จริงๆสาบานเลย
ยังยังไม่จบอีกเกมจบไปแล้วนะ ยังไม่จบอีก
กูบอก มึงอ่ะเป็นคนเริ่มไอ้สัส
ปัญหาคารากระสังว่ะบอลแม่งเอ้ย
ดู
โอ้
น่าสงสาร
ดีๆไม่ชอบ
ทุกคนชงให้พี่โดยเฉพาะพี่บอล
ฝันดีปอน
อืมยัดแม่งยัดแม่ง
โอเคทุกคนแยกย้ายได้แล้วเราคนนอนกันแล้ว
ฝันดีนะปอน
มึงคน
กูรู้ว่ามึงเป็นคนดีบอล
Good night Good
เออ
ใช่
night my friend
เขาบอกว่า
กูเชื่อใจมึงเสมอปอนว่ามึงไม่ทำอย่างนั้นหรอก
พี่บอล
เขาบอกว่าคนดีผีที่เชียงใหม่คุ้มเว้ย
พลังแห่งไอโฟน
เฮ้ย
เออ
จริงเปล่า
<coughs> กูเหนื่อยยัดแม่
จริงพี่พี่ไอ้จริง
กูเชื่อนะ
หมดคำจะพูดไอ้สัส
ผมก็เชื่อพี่พี่ไอ้
เออเออแม่ง
อืม
ทุกคนเชื่อตัวเชื่อใครไม่รู้
เออมัวซัว
แต่ที่รู้พี่ปอนไปเชียงใหม่ใช่ไหม
ไม่เคยไปกินเลยเออเนี่ยเออ
จะจริง ไอ้เหี้ยทุกกรรมมีดถือ
<laughs> ตอนนี้กำลังไปเสียบเลยพี่
ถือมีด
อย่าไปบ้าตามมันเถอะไม่เคยไป
ไปย่างแล้วใช่ไหมพี่ปอน
เย็นเย็น
ปาน้ำมันอยู่
ก็มีแค่เธอนี่ก็รักแค่เธอ
เอองานต้องมีคนตาย
ก็มีแค่เธอก็รักแค่เธอ
ทุกคนเงียบๆก่อนทุกคนเงียบๆก่อนซีเรียสปอนซีเรียส
เออ
โหยัดแม่มึงตัวเริ่มมึงเพิ่งมาบอกตอนนี้เงียบเงียบไอ้สัส
กูกลับใจแล้วไงเพื่อนมันไม่ทันนะ
เฮ้ย
กูขอโทษปอนกูไม่ตั้งใจกูพูดอะไรกูไม่ตั้งใจ
โอ้โห
โอกาสมีเสมอพี่ย่าคำเนี้ย
อืม
ถ้าหากว่าผมทำอะไรผิดพลาดไปขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดไลค์ไว้ด้วยนะครับผมตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเออ
ผมขอโทษเหมือนกันครับ
<laughs> ไม่ใช่เลยพี่
เหมือนเธออยู่ใน
ไปเรื่อยนะ
ไม่ปอนไม่เคยไปหาแล้วเธอใจเย็นใจเย็นก่อนปอนไม่เคยไปดิไม่ไม่ใช่ไม่เธอใจเย็นเธอเป็นอะไรเดี๋ยวเหรอ
ไอ้เริ่มมีคนเสียน้ำตาว่ะย่า
ไม่มันไม่มีอะไร
มีคนเสียน้ำตา
อย่าเพิ่งกลับตัวกลับใจตรงนี้
ยัดแม่ <coughs> ถ้าอยู่ใกล้ๆกูนะยัดแม่พี่ไอ้ไอ้ไม่ชนะไอ้กูแทงกูแล้วรู้ไอ้สัตว์
ไอ้ไอ้
ไอ้ย่าคนเดียวย่าผิดกูตามน้ำย่าเฉย
บอ เรื่องนี้ชนะมันเป็นคนคิด
เออชนะงั้นจัดไป
เอาเหรอโอ้ใช่ใช่ใช่พี่ไอ้ใช่แล้ว
โยนชนะเลย ปิดไอ้ไอ้บอลปิดไมค์เลย
ปอน
ปิดไมค์เคลียร์แล้ว
ปอนเปิดไมค์มารอบนึงก่อนเพื่อน พี่บอลครับ
พ่อมึงไอ้ย่าเย็ดแม่ตายคลิปไอ้สัตว์กู หาย เย็ดแม่ ไอ้เหี้ยน้ำตากูจะไหลแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
โดนมึงต้องโดนหนักๆอย่างงี้ถึงมึงจะสะใจ คนอย่างมึงอ่ะ
โอ้ย
พี่ไอ้ก็เข้ามาได้จังหวะเหมาะเจาะพอดี
แล้วดุม
พี่ไอ้แม่งปั่นได้มันดี
น้ำแข็งจาก
เฮ้ยเชียงใหม่เชียงใหม่
ปั่นหัวปั่นหัวหลุดเลย ก็โอเคครับทุกคนครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะผมได้เตรียมกับพี่ปาล์มไว้แล้วนะตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าให้พี่ปาล์มแกล้งงอนไอปอนและพี่ปาล์มก็บอกว่าบทนี้ถนัดเลย
ใช่แล้วเรื่องมันเรื่องล่าสุดด้วยนะเชียงใหม่นี่มึงก็มาตอนนี้กูก็เครียดเครียดอยู่
ก็โอเคครับตามนี้ครับถ้าใครอยากให้แกล้งอีกก็ไว้แบบนานๆแล้วกันแล้วผมจะได้คิดแผนที่มันแบบว่าไม่จำเจนะรู้สึก
บาดใช่ไหม
รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับพี่ปอน
เปรตจริงยันแม่ย่านี่กูบอกเลยกูไม่เคยเจอคนอุบาทเท่ามึงเลยเหี้ยครับถ้าคลิปนี้ใครชอบก็ dislike เยอะๆนะฮะมันจะได้ไม่แกล้งอีกไอ้สัตว์กูน้ำตาจะไหลแล้วก็โดนแกล้งแล้วก็อย่าลืมไปไปกดไลค์กดแชร์กด
เอ้ยขอยอดไลค์เท่าไหร่
subscribe ช่องผมด้วยนะครับกิโลปอนครับ
โอเคครับตามนั้นครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะขอบคุณพี่ไอ้ด้วยที่มาช่วยแกล้งไอ้ปอน
กูไม่อยากกูบอกเลยกูไม่เต็มใจหรอกนะแต่ว่ามึงบังคับกูกูแบบไม่อยากจะแกล้งน้องกูหรอก
คือเรื่องเนี้ยรู้กันแค่ผมพี่ไอ้พี่ปาล์มแต่มันมีตัวหนึ่งที่แบบไม่ต้องบอกแผนอะไรเลยแล้วแม่ง
แต่แบบ
ไอ้คานาไง
ไอ้ปอไอเอ็มไอเอ็มเล่นทุก
ไอ้ชั่วเลย
เล่นทุกดอกกูบอกเลยเล่นทุกดอกโยนอะไรไปเชียงใหม่เชียงใหม่เชียงใหม่อย่างเดียว
ไอ้
กูนึกว่ามึงบีบไปเอ็มแล้วไอ้เอ็มมันชงหนักชง
ไม่
ไม่
เยอะกูอีก
ไม่ได้บีบอะไรเลยพี่ไม่ได้พูดอะไรด้วยกันเลยคือไอ้นี่มัน
เขาก็เธอไงเขาก็เลย
มันซึมมันซึมซับเข้าไปเองมันซึมซับเข้าไปเอง
ดูด้วยสัญชาตญาณว่ากำลัง
มึงอยู่กับมึงไงกูบาดกันทุกวันเลยสัส
ไม่
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย